สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผัดหมี่กะทิกันนะ กับพริกแกง สีสันน่ารับประทานไหมครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อุปกรณ์สำคัญที่เราต้องใช้ก็คือ กะทิ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ หอมแล้วก็พริกนะครับ เรามาตำพริกแกงกันเลยนำหอมกับพริก มาตำเลยครับ ตำให้ละเอียดนะครับ พริก สีสัน แดงมากครับ แต่พริกจะไม่ค่อยเผ็ดนะ นะครับนำมาแช่น้ำก่อนที่จะไปตำนะ มันจะตำง่ายกว่า ตำให้ละเอียดเลยครับ เมื่อเราได้พริกแกงแล้ว เราก็นำพริกแกง น้ำตาล แล้วก็กะทินะครับ ขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวเลย ดูเหมือนว่าพริกแกงจะเยอะไปนิดนึงนะรอบนี้ เคี่ยวไปเลยนะครับ ให้น้ำกะทิเดือด นะครับ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำมันงวด แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลนะครับ เอ้ยไม่ใช่น้ำปลา น้ำปลาครับเมื่อกี้ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว นิดนึง แต่ต้องชิมรสดูด้วยนะครับ สำหรับผมผมจะชอบ เปรี้ยวนิด เค็มนิด แล้วก็มีหวานนิดหน่อยนะครับ เคี่ยวไม่งวดเลย พอชิมรสดีแล้วก็เราใส่เส้น เส้นหมี่นำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะ หรือน้ำ หรือนำไปต้ม แล้วก็เริ่มผัดเลยครับ อืม สีสันน่ารับประทานมาก ผัดให้แห้งเลยนะ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบแห้งมาก แห้งน้อยก็แล้วแต่เลยครับ เห็นไหมครับ แห้งแล้ว น้ำมันซึมเข้าไปยังเส้นนะครับ สีสันน่ารับประทานไหมครับ หรือ อ่า เพื่อนๆว่า มี แบบ มีสูตรอะไรก็แนะนำกันมาได้นะ ระวังเส้นขาดนะ บางคนก็เอาเส้นไปลวกนะ แต่ผมแช่น้ำเอาไว้ ก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม ฝากคอมเมนต์ กันด้วยว่าสีสันสวยน่ารับประทานหรือเปล่า ก็ขอสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ